สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันกับยุกีอีกแล้วนะคะ วันนี้ยุกีมีสูตรน้ำยาบำรุงผมนะคะ มาฝากเพื่อนๆนะคะทำง่ายและประหยัดมากนะคะทำยังไงเรามาลองกันเลยนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือ น้ำมันระเหยโรสแมรี่สกัดเย็นนะคะ ทุกคนรีบไปซื้อมาใช้เลยนะคะ เขามีสรรพคุณในการ ป้องกันผมหงอกกระตุ้นรากผม ช่วยกระจัดรังแคทำให้ผมดกดำแล้วก็มี น้ำหนักนะคะ มีน้ำหนักแล้วหวีง่ายนะคะ เร่งการเจริญเติบโตของเส้นผมนะคะ มาทำกันเลยนะคะ สูตรนี้นะคะ น้ำมันโรสแมรี่นะคะ 15 หยดนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 นะคะ แล้วก็ น้ำต้มนะคะ 15 มิลลิลิตรนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ นี่แก้วชาของเรานะคะ วิธีจะกัดนะคะทุกคน 15 ขออภัยนะคะ 100 มิลลิลิตรนะคะ 100 มิลลิลิตร ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ปิดฝานะคะ น้ำมันโรสแมรี่ 15 หยด แล้วก็น้ำสะอาด น้ำต้มสะอาด 100 มิลลิลิตรนะคะ แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ ทุกคนค่ะ เสร็จแล้วถ้าเย็นแล้วเราก็ใส่ขวดนะคะ เพื่อที่เราจะได้ฉีดผมของเราทุกวันนะคะ วันละ1ครั้งนะคะ เก็บใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ขอบอกเลยว่าดีมากๆนะคะ ยุกีได้บอกให้เพื่อนนำไปใช้ นำไปลองทำแล้วก็เพื่อนก็บอกว่าดีมากค่ะ ไม่ใช่แค่บำรุงผมอย่างเดียวนะคะ เขาทำให้เราสดชื่นด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ผม ฉีดเลยนะคะ ฉีดให้ทั่ว ตรงไหนที่ หงอกรากผมโคนผมไรผมนะคะ ฉีดให้ทั่วตามต้องการเลยนะคะทุกคนค่ะ ประมาณนี้ยุกิทำให้ดูนะคะ เสร็จแล้วก็ นวดนะคะ นวดให้ทั่วหนังศีรษะ เนี่ยค่ะ ตรงปลายผมใส่ด้วย ผมของเรา จะได้มี น้ำหนักดูมีชีวิตชีวานะคะทุกคนค่ะ แล้วก็ หวีเลยนะคะ นะคะ หวีง่ายมากนะคะ เขาทำให้ผมของเรานี่ลื่นแล้วก็ ไม่ยุ่งผมที่หวียากๆนี่ขอบอกเลย สุดยอดเลยนะคะ หวีง่าย นี่ค่ะ นี่คือเส้นผมของยุกีนะคะ ประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนได้นำสูตรนี้ไปใช้กันนะคะ สูตรนํ้ายาบำรุงผมด้วยน้ำมันระเหยโรสแมรี่สกัดเย็นนะคะทุกคนค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ขอเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ยุจีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ